สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Ariana Channel นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปทำนายดวงความรักของชาวราศีธนูลัคนาธนูประจำช่วงวันที่ 16 ถึง 31 มกราคมนี้นะคะ การนับราศีก็จะเป็นแบบตะวันตก สามารถดูรายละเอียดได้ที่ใต้ description box ได้เลยนะคะสำหรับคนโสดธนูนะคะ สถานการณ์ความรักนะ Knight of Wands นะคะ 4 ดาบ 4 ถ้วย 2 ถ้วยนะคะ Wheel of Fortune นะคะ ชาวธาตุไฟค่อนข้างมีอิทธิพลต่อคุณนะคะ เมษสิงห์หรือธนูที่อยู่ในราศีลัคนาหรือดาวศุกร์นะ คนใหม่ๆที่เข้ามาเนี่ยจะยังไม่ถูกใจยังไม่ใช่สเปค เราค่อนข้างจะคัดสรรคนนิดนึงแล้วด้านช่วงนี้คนที่เข้ามาก็ไม่มีอะไรที่แบบน่าสนใจสำหรับคุณเท่าไหร่ในเรื่องราวความรักก็จะดูนิ่งๆไปบ้างนะคะ เรื่อยๆ ไม่มีอะไรมากมาย บางคนนะคะ ยังคงรักคนเก่าคิดถึงคนเก่าอยากย้อนกลับไปหาคนเก่านะคะ ฝั่งคนที่มีอิทธิพลต่อคุณละกันอาจจะเป็นคนเก่าของคุณนะคะ บางคนในที่นี้สถานการณ์ความรักของเขา3ดาบ 8 ดาบ Ace of Pentacles นะคะ Queen of Cups แล้วก็10ดาบนะ เจอกับปัญหาในเรื่องราวของความสัมพันธ์ รักซ้อน รักสามเศร้า ความกลัว การโดนจนมุม แล้วก็ความรู้สึกที่ผิดหวังเสียใจในความสัมพันธ์ แต่เขารู้สึกว่าเขายังอยากที่จะได้โอกาส หรืออยากที่จะให้โอกาสในความสัมพันธ์ที่เขามีอยู่ในปัจจุบันนะคะ ชาวธาตุน้ำนะอาจจะเป็นตัวเขาเองหรือคนที่มีอิทธิพลต่อเขาก็ตามนะคะมีนกรกฎหรือพิจิกที่อยู่ในราศีลัคนาหรือดาวศุกร์นะคะ ต่อไปเขายังคิดถึงคุณอยู่ไหม เขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณบ้างนะคะในช่วงนี้ Page of Wands 5 เหรียญ เขารู้สึกว่าเขาเหนื่อยเหลือเกินอะในความสัมพันธ์ที่เขามีอยู่อะในบางครั้งมันก็ทำให้เขานึกถึงคุณอยู่เหมือนกันนะคะ แต่เขาก็ทำได้แค่อยู่ในความคิดคิดถึงไหมคิดถึงนึกถึงไหมนึกถึงแต่ไม่ได้แบบคิดถึงจนแบบโหยหาหรือขนาดนั้นนะคะ แค่นึกถึงค่ะยังไม่มีปฏิกิริยาอะไรอย่างอื่นในการที่จะเหมือนแบบเข้ามาคุยหรืออะไรทำนองนั้นนะคะ ฝั่งคุณนะ Judgment คุณก็คิดถึงเขาอยากคุยอยากสื่อสารกับเขา แต่ขอดูสถานการณ์ก่อนละกัน ดูสถานการณ์ไปก่อนหาจังหวะเวลาดีๆนะคะ อาจจะเป็นตัวเรานี่แหละ ทักไปเองหรือโทรไปเองนะคะ สิ่งที่อยู่ในใจเขา Ace of Wands Ace of Swords Justice เขามองว่าความสัมพันธ์กับคุณกับเขาอะค่ะ มันคือตัดคือจบแล้ว มันคือการตัดสินใจชัดเจนแล้ว อยากให้คุณเนี่ยไปเริ่มต้นอะไรใหม่ๆมากกว่า ความคิดถึงในที่นี้เป็นความคิดถึงที่รู้สึกนึกถึงนะคะ ไม่ใช่การแบบคิดถึงเพราะว่าอยากกลับมา แนวนั้นนะคะ มันก็ยังมีความหวังดีความปรารถนาดีให้อยู่นะ บทสรุปนะคะ Strength นะคะ Empress ช่วงนี้คุณเองอาจจะมีความมั่นอกมั่นใจในตัวเองมากขึ้นนะคะ หรือหันกลับมารักตัวเองมากขึ้นนะ 7 ดาบ Devil ระวังคนใหม่ๆบางคนเข้ามาเป็นคนที่ มีเจ้าของอยู่แล้วนะคะ หรืออาจจะเป็นเรื่องคนเก่าของเราก็ได้ที่เรายังรู้สึกคิดถึงนึกถึงเขาอยู่นะคะ แต่คนคนนั้นเนี่ยเขามีเจ้าของปัจจุบันไปแล้วนั่นเองนะคะ อย่าทำให้รัก ยังไม่ลืมเธอนะคะ เพื่อนไม่จริง ยังแอบส่องแอบดูเขาอยู่ ยังเช็คเรื่องของเขาอยู่นะคะ คิดถึงเกี่ยวกับคนเก่าคนที่จากลา แต่ไพ่บอกว่าอยากให้เราเนี่ยอยู่กับปัจจุบันนะคะ คิดถึงได้นึกถึงได้แต่อย่าจมกับตัวเองอยู่กับอดีตก็พอนะคะ โอเค คนโสดก็ประมาณนี้ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกๆการกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ต่อไปนะคะ สถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ของคนมีคู่นะคะ ไพ่สามารถสลับกันได้ระหว่างคุณและคนรักของคุณนะคะ ไพ่ฝั่งคุณ Queen of Cup นะคะ King of Cup The World นะคะ สี่ไม้เท้า Hierophant นะคะ ชาวธาตุน้ำเด่นมากๆนะคะ คนที่คุณดีลด้วยหรือคนที่มีอิทธิพลต่อสถานการณ์ความรักของคุณก็ตามนะคะ ทั้ง King ทั้ง Queen เลยเนาะ มีนกรกฎหรือพิจิกที่อยู่ในราศีลัคนาหรือดาวศุกร์ในบางคนในที่นี้นะคะ เพิ่งเริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่นะคะ สดๆร้อนๆได้ไม่นานนะคะ กำลังไปได้สวย กำลังไปได้ดี ถ้ามีโอกาสนะคะ อยากให้ทำบุญนะคะ ไปวัดทำบุญหรือบริจาคอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าไม่สะดวกก็ตามโรงพยาบาลหรือสถานที่ที่เรามั่นใจว่าเขาไม่หลอกลวงก็โอเคแล้วนะคะ ขออภัย หรือสำหรับบางคนที่คบกันมาสักระยะหนึ่งแล้วนะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงที่ดีนะคะ ก็แนะนำเหมือนกันว่า ทำบุญเสริมกันสักหน่อยนะคะ ทำบุญถวายสังฆทานหรืออะไรก็แล้วแต่เหมือนกันนะคะ ความสัมพันธ์ก็จะแน่นแฟ้นมากยิ่งขึ้นเหมือนการเสริมนะคะ เสริมให้ความสัมพันธ์เนี่ยมันแบบโอเคมีสติด้วยกันทั้งคู่แล้วก็ อย่างน้อยมันก็ได้เสริมได้ทำอะไรร่วมกันดีๆนะคะ ฝั่งคนรักเป็นยังไง Hermit High Priestess King of Swords Wheel of Fortune ดูเหมือนหลายๆอย่างเนี่ยนะคะ เริ่มจะดีขึ้นไม่ว่าจะเป็นการวางตัวปรับตัวต่างๆนะคะ สำหรับตัวเขา หรือมีการวางแผนในอนาคตนะคะ แล้วเขาก็มองว่ามันน่าจะไปถึงเป้าหมายนั้นได้อย่างดีเลยไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานหรือเรื่องของความสัมพันธ์นะคะ มีในเรื่องบางอย่างที่ปกปิดอยู่เป็นเกี่ยวข้องกับคนใหม่ๆที่เข้ามา ตรงนี้ทำไมถึงปกปิด ปิดบังไม่อยากให้เรารู้ Temperance เป็นเพื่อนนะคะ เป็นอยู่ในกลุ่มเพื่อน คือเขาไม่อยากให้คุณน่ะ คิดมากกับเรื่องนี้ เพราะว่าสถานการณ์หลายๆอย่างเนี่ย มันเริ่มที่จะไปในทิศทางที่ดีขึ้นแล้วนะคะ ไม่อยากให้อย่างอื่นมันเข้ามาทำให้ เป็นปัญหา ต่อไปความคิดความรู้สึกที่เขามีต่อคุณนะคะ 7 เหรียญ 10 เหรียญนะคะ 7 ดาบ เดวิล 2 ไม้เท้า คำสัญญาบางอย่างที่เคยมีให้กัน นะคะ การปลูกฝังปลูกบางอย่างหรือการรอดูผลผลิตนะคะ ของความสัมพันธ์ เขาน่าจะเคยวางแผนหรือคิดจะทำอะไรบางอย่างในความสัมพันธ์นะคะ นะคะ แล้วเขาก็ดูว่าโอเคมันน่าจะเป็นไปได้ด้วยดี ไม่น่าจะมีอะไร เขากลัวว่าคุณเนี่ยจะมาส่องมาสืบมารู้เรื่องเกี่ยวกับคนคนนั้นที่อยู่ในกลุ่มเพื่อน ซึ่งสำหรับตัวเขามันไม่มีอะไรหรอก แต่เขาก็รู้ว่าอีกคนนึงอ่ะ อาจจะไม่ได้คิดแบบเดียวกับเขาไง อาจจะรู้สึกกับ คนของเราอ่ะ มากกว่าเพื่อน แต่เขาก็ไม่อยากให้คุณแบบมีปัญหานะคะ คุณคิดแล้วรู้สึกยังไงกับเขานะคะ คุณก็มีความกังวลกับเขานะ ระแวงแต่คุณก็ยังมีความเชื่อมั่น ว่า คือเหมือนเป็นความเชื่อมั่นในตัวของคนของเราอีกทีอะค่ะ ว่าเขาน่าจะไม่ทำให้เราผิดหวังนะ แต่ถามว่าระแวงบ้างไหม มีค่ะ มีบ้างนะคะ สิ่งที่อยู่ในใจเขา Nine of Pentacles 5 ถ้วย เขาน่าจะได้รับบทเรียนแล้วแหละ คือที่ผ่านมาเขาอาจจะเคยคุยกับคนนั้นคนนี้บ้างนะคะ แต่ว่าเขารู้แล้วว่าอดีตเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ย ผลมันเป็นยังไง ผลมันไม่แฮปปี้นะคะ ผลมันไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ เขาก็พยายามที่จะปรับปรุงตัวเองในหลายๆอย่างให้เป็นไปในตามที่มันควรจะเป็น บทสรุปนะคะ 2 ดาบ เรื่องของการสื่อสาร การสับสนคิดมากเกี่ยวกับเรื่องความสัมพันธ์และกลุ่มเพื่อนของเขา กลุ่มสังคมของเขา อาจจะมีเหตุให้หึงหวงบ้างอะไรบ้าง แต่มันก็ไม่ใช่ปัญหาใหญ่เท่าไหร่นะ จากไพ่ที่ขึ้นมาเนี่ย ไปต่อไม่ไหวนะ ถ้าเธอจะมีเรื่องบุคคลที่3อีกอะ ขอเพียงความเข้าใจ คิดยังไง Calling in your soulmate deception trust คือมันพูดถึงเรื่องของความเชื่อใจ ความไว้วางใจในเรื่องราวคนรักของเรา ส่วน deception หรือคนที่ใส่หน้ากากน่าจะเป็น คนนั้นแหละ คนที่จะเข้ามาหรือคนที่อยู่ในกลุ่มเพื่อน กลุ่มสังคมที่เขาอาจจะ ทำเป็นพูดดีแต่จริงๆแล้วลึกๆข้างในอาจจะมีบางอย่างซ่อนอยู่นะคะ ให้ระมัดระวังเท่านั้น ไม่ต้องถึงขั้นระแวงกลัวอะไรจนเกินเหตุนะคะ โอเค สำหรับ <coughs> คนมีคู่ก็ประมาณนี้ยังไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกๆการกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ต่อไปนะคะ สถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ไพ่สลับกันได้ระหว่างคุณและก็คนคุยนะคะ ไพ่ฝั่งคุณ Ace of Wands Ace of Pentacles มีโอกาสได้เจอคนใหม่ๆ โอกาสใหม่ๆนะคะ 10 เหรียญ The Moon 7 ถ้วย มีคนเข้ามาให้เลือกนะคะ มากกว่า1คน แต่โดยสถานการณ์ทั่วไปของคุณแล้วเนี่ย นะคะ ในเรื่องความรักเนาะ กับคนที่คุณดีลด้วย หรือคนที่คุณคุยด้วยอ่ะ เขาจะทำบางอย่างให้เรารู้สึกหม่นหมอง หดหู่ ผิดหวังในตัวเขาในเรื่องราวของความสัมพันธ์ ที่เราคิดว่าเราทุ่มเทให้เขานะ เราหวังดีกับความสัมพันธ์นี้ แต่ทำไม มาดูซิว่าเขาทำอะไรนะคะ เขาทำอะไร 6 ถ้วย ทะเลาะปากเสียง คำพูด ทิ่มแทงใจกัน แล้วก็มีในเรื่องราวของการสับราง ตัวเลือกหรือผลประโยชน์บางอย่างในเรื่องของการเงิน เงินเงินทองทองเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ ต่อไป ความคิดความรู้สึก ที่เขามีต่อคุณ 8 ดาบ เขารู้สึกว่าเขาทำอะไรขยับเขยื้อนตัวเองไม่ค่อยจะได้เลย นอกจากการถูกจับตามองแล้วนะคะ เขารู้สึกนะว่าคุณจับตามองหรือเช็คเรื่องของเขาอยู่ มันทำให้เขาเหนื่อย มันทำให้เขาขยับอะไรก็ไม่ได้ เรื่องของความหึงหวง เรื่องของการยึดติดนะคะ และตัวเขาเองก็ยังไม่ได้ลง 100% ในเรื่องของความรู้สึกกับเรา ยัง 50-50 ยังแบบลังเลโลเล ยังไม่แน่ใจจะยังไง คือมันยังไม่ถึงจุดนั้น แล้วเขารู้สึกว่าบางอย่างมันอาจจะรู้สึกว่าเยอะเกินไปนะคะ มีแต่ไพ่เหรียญนะมองว่ามีเรื่องของการเงินเข้ามาเกี่ยวเยอะเลยนะคะ ในความสัมพันธ์ ฝั่งคุณนะคะ 6 ดาบ 2 ถ้วย คุณพยายามนะ ที่จะละทิ้งบางคน หรือตัวเลือกบางตัวเลือกที่เข้ามาก่อนหน้านี้ คุณละทิ้งแล้วคุณเลือกที่จะเลือกเขาให้โอกาสเขา แต่ไปไปมามารู้สึกว่ามันเป็นการตัดสินใจที่ถูกแล้วหรือเปล่า ที่ทำแบบนั้นนะคะ ที่ตัดสินใจเลือกคุยกับเขาแค่คนเดียว ตัดตัวเลือกอื่นออกอย่างเงี้ย ต่อไปสิ่งที่อยู่ในใจเขาห้าไม้เท้า ยิ่งคุยยิ่งมีปัญหาเรื่องของความสัมพันธ์เหรอ ที่จะเป็นแบบคบกันจริงๆจังๆอย่างมั่นคงอ่ะ เขายังไม่ได้สนใจเรื่องนี้นะคะ โอเค เหมือนจะอยากคุยไปเรื่อยๆ มากกว่า นะคะ บทสรุปนะ Hierophant นะคะ ช่วงนี้ต้องใจเย็นๆนะ อยู่กับความเจ็บปวดมากๆเลย บางอย่างคือรู้สึกเหมือนโดนหักหลังจากเขาคนนี้นะคะ Devil ความสัมพันธ์ที่มีการหึงหวง รักซ้อน รักสามเศร้า การทุ่มเท การให้ที่อาจจะไม่ได้กลับมา คือให้ไปอ่ะ สิ่งที่ได้กลับมาอาจจะไม่คุ้มเสียนะคะ Move on รักนะแต่ไม่แสดงออกนะคะ หรือพูดง่ายๆว่าความสัมพันธ์ที่รักนะ แต่ต้องปิดบัง เปิดเผยไม่ได้นะคะ แค่เธอที่ต้องการ เปิดเผยต่อประชาชนไม่ได้ ต้องเก็บไว้เป็นความลับ ความสัมพันธ์ที่มันซับซ้อน ความสัมพันธ์ที่เปิดเผยไม่ได้นั่นแหละ Soulmate waiting for wedding เนื้อคู่ของคุณยังไม่ใช่คนนี้บอกมองว่านะคะ ให้รอไปก่อน คนที่ใช่กำลังจะเข้ามานะคะ และมีโอกาสที่จะได้ลงหลักปักฐานถึงขั้นแต่งงานกับคุณเลยทีเดียวนะคะ โอเค คลิปของธนูก็ประมาณนี้ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกๆการกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ